หลายกิจการที่มีหนี้เสียเกิดขึ้นมากมายเลยในระบบ เพราะอะไรรู้ไหมคะ วันนี้หนี้เสียที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลยคือ คุณช้า หนี้เสียเกือบ 100% เกิดจากความล่าช้า ช้าเพราะเราไม่เคยรู้เลยว่า ลูกหนี้ไหวอยู่หรือเปล่า ลูกหนี้มีเจ้าหนี้รายอื่นอีกมากน้อยแค่ไหน ตัวชี้วัดที่จะทำให้คุณตัดสินใจในการดำเนินการขั้นต่อไปกับลูกหนี้มันไม่มี วิธีการโดยทั่วไปก็คือจะเกิดขึ้นคือรอค่ะ ลูกหนี้ขอเลื่อนขอผ่อนรอ โอเค ยินดี และเขาก็ขอเลื่อนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะที่เรียกว่าความช้า และช้าเพราะเราไม่รู้ว่าลูกหนี้ไม่ไหวแล้ว สุดท้ายมันจึงกลายเป็นหนี้เสียหนี้สูญที่มันเพิ่มมากขึ้นในระบบ วันนี้ควรมีนโยบายกันก่อนนะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจให้ลูกหนี้ผ่อน ก่อนที่จะตัดสินใจในการดำเนินคดีสร้างนโยบายก่อน แบบไหนยอมให้ผ่อน แบบไหนตัดสินใจฟ้องคดีเลย แล้วหนี้เสียในระบบของท่านจะเกิดได้น้อยลง และอย่าลืมทิ้งประเด็นปัญหาทิ้งไว้นะคะว่าคุณเกิดหนี้เสียในระบบมากขึ้นเพราะอะไร เราจะได้มาช่วยจัดการกับวิธีการต่างๆ ให้เหมาะสมกับลูกหนี้เพื่อให้ได้เงินคืน
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน รับคู่มือขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ มีแผนก่อนมีแผล